ใจฉันเป็นของเธอความรักฉันเป็นของเธอไม่ว่าจะวันไหน จะเสียอะไรก็ยอมแต่ไม่ยอมเสียเธอไป
มีเขียด้วย ยังเสียใจไม่หาย อย่างนี้ ต้องปลอบขวัญอีกรอบ
น้องขวัญน้องขวัญอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แบ่งกันบ้างดิ
ว้ายเสียงกรีดร้องบ่งบอกถึงความสุขสุดขั้ว ยูฮู ลูกสาวจ๋าคุณแม่มารับแล้วค่ะ
คุณแม่คะช่วยสาด้วย
ว้ายน้ำตาน้องอ่ะแซงบีบน้ำตาแสดงถึงความจิ้น โอ้โห acting เป็นเลิศค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเช็ดค่ะขอคุณแม่ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อน เอ็กซ์ สอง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  เอ็กซ์ สาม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  โอ้ คุณเอกนายอยู่ไหนอะ คุณแม่จะไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูก ว้ายผีผ้าห่ม ไม่ต้องอายนะคะอะไรที่มันเสียแล้วก็เสียไป อันนี้เรามาคุยเรื่องหาฤกษ์แต่งงานกันดีกว่านะคะ โอ้ไม่ต้องอายนะคะ คุณเอกนายเปลี่ยนไป
สหชัยเองครับ
อย่าบอกนะว่า
ใช่ เ
ายซ้ำด้วยลาแล้วครับ
แกยังไปไหนไม่ได้
อย่าดึงอย่าดึงโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะอย่าดึง
แกต้องรับผิดชอบ
นี่หลังมือเอ้ย นี่ นี่ เออหลังมือ
ตีน้อยตีน้อยอยู่ไหน
ครับป้า
หีหลามตาม ตีน้อยของเสียอยู่ไหนวะ
ออกจากงานลอยกระทงก็ไปกระท่อมคุณขวัญข้าว
เห็นบอกว่าจะไปจ้าบึมบึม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 
จ้าบึมบึมโอ้ยดีจริงๆเลยเว้ยโอ้ยเป็นบุญของไอ้ตี งานเนี่ย จะได้แห่ขันหมากไปสู่ขอหนูขวัญข้าวได้แล้ว ถึงสว่าสะเดาะเคราะห์แทนป้า
เสียโดนของ
ไม่อยากจะพูด พูดแล้วของมันขึ้น
ขึ้นมาไหมคะเสีย
เธอ กลับมาทำไม จะเอาอะไรอีก
ไม่ได้เอาอะไรหรอกค่ะแต่ว่าเอาของมาส่ง
ลูกพี่ เออช่วยด่าใจด้วยอะ
ลูกเสียกินตับลูกนั้น
ตับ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  ตับ แล้วยังไง ของประเคนแจกฟรีแล้วจะมาเรียกร้องอะไร
นี่ถ้าขวัญข้าวรู้คงไม่พอใจแน่
ฉันจะเอาคลิปไปแฉ
คิดจะหลอกกันเหรอ เมื่อคืนเธอก็อยู่กับฉันทั้งคืนแล้วเธอจะมีคลิปคู่นี้ได้ยังไง
<laughs> ลูกสาวถ่ายเอาไว้ ไหนเอามาโชว์สิลูก
สาบเลินอะค่ะไม่ได้ถ่าย
แต่สาชัยถ่ายไว้ นี่ไง
อันคัดด้วยป้า
อืมขอบใจจ้า นี่ไงหลักฐาน
โอ้ยทำป่าอีกแล้ว
ถ้าอยากให้เรื่องมันจบ ห้าแสน
แบล็กเมย์เป็นขบวนการอย่างนี้เขาเรียกว่า นางทากดูดเลือด
พูดมากเจ็ดแสน
ร้ายกาจกว่านั้นร้ายกาจกว่าทากอีกอย่างนี้มันต้อง
นางผีดิ
ปากหมาล้านหนึ่ง
โอ้ยหยุดได้แล้ว ก่อนที่ข้าจะวอดวายไปมากกว่านี้
ชักช้า
หยุด เซ็นเช็คให้แล้วจ้ะ
คืนเดียวได้ล้านห้า <laughs> ลูกสาเรากลับกรุงเทพกันเถอะ
ดีค่ะ สาอาย ไม่กล้าไปสู้หน้าเอกนัยอีก
เรากลับไปใช้หนี้ แล้วเราก็จะกลับมาแย่งชิงเอกนัยเหมือนเดิม
แต่สาไม่สดไม่ซิงแล้วอะค่ะ
ไม่สดไม่สิ่งมาตั้งนานไม่ต้องอายหรอก และอีกอย่างนะถ้าสาชัยเขาไม่พูดเราไม่บอก ไม่มีใครรู้หรอกจ้ะ
อะค่ะ เรารีบกลับกรุงเทพกันดีกว่าไปมองใหม่ทั้งตัวกลับมาในรูปโฉมใหม่ใสไลกว่าเดิมค่ะ
อากา
คุณเอกนายต้องได้ข้าวเต็มเกวียนมาสู่คอหนูขวัญข้าวแน่เลยนี่ฮะ
พวกเธอก็เลิกฝันกลางวันกันได้แล้วเพราะมันไม่มีทางเป็นจริง
ให้ท้อนะรักให้ถอยนะรัก